ถ่ายต้นถ่ายใบพี่น้องดูกันหน่อยครับ นี่ครับงวดนี้ฉีดยาทันและดีหน่อย เพลี้ยไม่ค่อยลงใบไม่ค่อยงิกค่อยงอ เออไม่ได้มา ดูทุเรียนหลายวันครับ ยาขึ้นหลกเต็มหมดเลย มีเวลามาตัดยาเลยครับแตกใบอ่อนดีกันทุเรียน นี่ครับ งวดนี้ฉีดยาเพลี้ยยาแมลงทันดีหน่อย ใบไม่ค่อยงิกค่อยงอเท่าไหร่ งวดที่แล้วฉีดไม่ทัน ใบเสียหมด มะนาวกิ่งลาเลย ลูกดกดีกันครับมะนาวปีนี้ ปลูกปนๆแต้มๆมาก็ทุเรียนนี่แหละครับ พื้นที่น้อยปลูกผสมผสานกันไปเลย อีกสองวันก็ได้เวลาฉีดยาครับครับเนี่ยยาเพลี้ยยาแมลง จะฉีดไปทันจะเพลี้ยลงไปงิกอีก นี่ครับปลูกมะละกอเป็นแถวให้หนูเลย กำลังแตกใบอ่อนออกมาดีเกิน ไม่ได้มาถ้า เกือบเดือนครับยาหลกหมดเลย มีเวลามาตัดเลยครับ แตกยอดอ่อนใบอ่อนมาดีกันนะช่วงนี้ ฝนก็ตกชุกทุกวันแทบจะทุกวันเลยครับเนี่ย ฉีดยากลัวห่วงอย่างเดียวห่วงจะกลัวจะฉีดยาไม่ทัน เดี๋ยวพวกเพลี้ยพวกอะไรจะมาลงมาแต่งซะอีก เดี๋ยววันคานวันพุธนี่ก็ฉีดได้แล้วครับผมฉีด อาทิตย์ละครั้งยาแมลงยาเพลี้ย ยาป้องกันเชื้อราด้วยครับ ไม่ได้เข้าสวนมาสลายวัน สวนยอมครับไม่ใช่สวนใหญ่ สวนเล็กๆก็ยี่สิบต้น ชุดนี้ปีหน้าก็เอาลูกเลยแล้วมั้งครับเนี่ย โตเร็วมากเลยปีนี้ จะทำคลิปฉีดยาใบให้พี่น้องดูก็ยังไม่ได้ทำนาทีครับ ไม่ค่อยวางเลย วันอาทิตย์ก่อนนู่นต้องไปอีกสวนหนึ่ง ที่ของแดงนะ แกงหางแมวจันทร์นะครับ โอ้หญ้าขึ้นหลกเพียบเลย มีเวลาตัดหญ้าที่ ถ่ายต้นถ่ายใบพี่น้องดูกันหน่อยครับ นี่ครับงวดนี้ฉีดยาทันและดีหน่อย เพียไม่ค่อยลงใบไม่ค่อยงิกค่อยงอ ฝนก็ปล่อยๆจะตกมาอีกแล้วครับเนี่ย ขี่ฟ้าขี่ฝนขี่เมฆ มาดำมืดอีกแล้ว ใครฉีดยาไม่ทันช่วงนี้ก็ แจ็คพอตไป พวกเพียพวก แมลงลงไปเชื้อราลงไป ผมก็ฉีดทันมั่งไม่ทันมั่งครับแล้วแต่โอกาส ต้นที่ปลูกรุ่นหลังนี่ก็ เริ่มแตกยอดแตกอะไรมาดีเกิน แต่เนี่ยอย่าหลกไปหน่อย <coughs> ค่อยมีเวลามา ตัดมาทำเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพชรพาแนล channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ อันไหนถ้าถามมาผมตอบได้ก็จะตอบอันไหนรู้ก็จะตอบไปครับอันไหนที่ไม่รู้ผมก็ ไม่มั่นใจก็ไม่ค่อยอยากจะตอบไปเดี๋ยวมันเป็นผิดผิดถูกถูกก็ เดี๋ยวทัวร์จะลง ใบออกมาดีเกิน ใบใหญ่ใหญ่ เขียวเขียวดีเหลือเกินครับฉีดยาทันอย่างนี้ฉีดยาแมลงทัน ยาเพี้ยทันนอนทัน หมดที่แล้วฉีดไม่ทันใบงิกงอหมด ใบไม่กลางเลย คลิปที่ ผมทำให้ดูทีหลังเนี่ยครับ ฉีดยาเพี้ยไม่ทัน ใบหงิกงอเสียหมดเลย หมดนี้ฉีดทันหน่อย ก็ให้น้องชายก็ฉีดครับผมไม่ได้ฉีดอ่ะคือผมไม่มีเวลามาฉีด ทำงานช่วงนี้งานยุ่งด้วย นี่ครับต้นนี้ที่ผมบอกว่าที่แล้วฉีดไม่ค่อยทันใบเสีย ไอ้คนนี้ฉีดทันครับ ใบเลยออกมาดีหน่อย จะสามปีเข้าสามปีแล้วครับ ปีหน้ามิถุนาก็เข้าสามปีครับรุ่นนี้ อีกสองปีก็เอาเรื่องอยู่ครับ เอาลูกสักหน่อย การดูทุเรียนทำทุเรียนนี่ทำอย่างจริงโอ้ต้องระวังหลายอย่าง ระวังน้ำท่วมมั่งระวังเพลี้ยมั่งแมลงมั่งหนอนมั่งเชื้อรามั่ง ยุ่งยาก แต่ก็อยาก มีอยากจะกินเขาก็ต้องทำ มีที่อยู่น้อยนิดก็ต้องทำไป นี่ครับอันนี้ชุดนี้อีกชุดหนึ่งครับ ตัวนี้อีกต้นหนึ่งที่ว่าฉีดยางวดหลังนั่นฉีดไม่ทันมันอะ ใบจะเสียเลยครับเนี่ยฉีดไม่ทันใบมันก็จะเสียแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมารอใบชุดหางดาบใบชุดเนี่ยที่เริ่มออกมาใหม่ รอใหม่ ก็ฉีดมันทันถ้าฉีดไม่ทันก็เดี๋ยวเพียลงใบเสียอีก สวนข้างๆก็เป็นสวนใหญ่เลยครับ แม่มีสวนใหญ่นะเขานี่ผมหมดสุดยอดเลยนะ เสียดายแม่มีเหล็กไปหน่อยของเขาสวนทุเรียนผมสวนหย่อม อยู่ข้างสวนใหญ่ เดี๋ยวปีไหนฟุกฟุกทำทุเรียนได้ดีๆก็ เก็บตังค์ซื้อที่ทำสวนหน่อย จะได้ใหญ่โตเคครับมั่ง ในชุดที่ผมปลูกที่หลังนี่ผมว่าน้ำท่วมตายอ่ะ สอง สามสี่ ห้าหกต้น น้ำท่วมตายได้หกต้น ปลูกใหม่เลย สบายใจตึ๊บไป ปลูกทุเรียนไม่เคยโตน้ำท่วมตายหมดอยากจะโตน้ำท่วมตายหมด เดี๋ยวพอริมแดนผมจะหาลองกองมาปลูกแซมๆไหมเนี่ย ให้มันละกอมโตก่อนแม่ยาหลกดีก็ไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวมีเวลา ต้องจ้างมาตัดหญ้าหน่อย ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามผมนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆก็ จะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องดูกัน เดี๋ยววันไหนว่างๆผมจะทำคลิปฉีดยาใบ ให้พี่น้องดูครับ อันนี้ปลูกชะนีแซมๆไปต้นหนึ่ง ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้ครับผมเพชรพาแนล channel ทำให้เห็นได้ในดูครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้พี่น้องดู มาทำคลิปให้พี่น้องดูใบ ที่ผ่านๆมาก็ออกมาดีเหมือนกันแหละครับ มีใบ เพียลงมั่ง ฉีดทันมั่งไม่ทันมั่งแต่งวดนี้รู้สึกว่าจะฉีดทันเป็นส่วนใหญ่ อีกสองวันก็ได้เวลาฉีดแล้วครับ ครับผมจบคลิปครับผม เดี๋ยวก็ คลิปหน้าเจอกันไหมครับ สวัสดีครับ